เปิดเรื่องมาพระเอกก็คุยกับเทพชิงเย่ซึ่งเขาก็ถามว่าพอมีใครเหมือนกับฝูเซิงหรือไม่ชิงเย่ก็คิดภาพในอดีตตอนที่จิงเหยียนยังเป็นเด็กแล้วก็บอกว่าเขาสงสัยผู้ที่ทำร้ายแม่ของจิงเหยียนพอบอกพระเอกเสร็จพวกเขาก็คุยกันต่ออีกสักพักพร้อมกับบอกลาพระเอกแล้วเทพชิงเย่ก็กลับคืนร่างเดิมจากนั้นจิงเหยียนก็ตื่นขึ้นมารู้สึกปวดหัวเล็กน้อยพระเอกก็บอกให้เขาเอามือสัมผัสกับพื้นเมื่อนั้นจึงรู้ว่าพระเอกได้ถ่ายทอดพลังชำระล้างให้แก่เขาแล้วจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายพระเอกที่ยืนอยู่เขาก็รู้ว่านางเอกแอบฟังสุดท้ายก็เรียกให้นางเอกออกมาแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟังเรื่องที่เทพไม่อาจมีความรักได้ชิงเย่ที่เป็นแบบนี้เพราะเขามีความรักจึงถูกสวรรค์ลงโทษดึงพลังเทพกลับจากนั้นพวกเขาก็กลับสำนักพอไปถึงพระเอกก็ช่วยคนนิดหน่อยทันใดนั้นก็มีเสียงพลุดังขึ้นบนฟ้าซึ่งค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนสำคัญที่พวกชาวบ้านกำลังเฉลิมฉลองอยู่กับดอกไม้ไฟพระเอกจึงชวนนางเอกออกไปเที่ยวแต่นางเอกก็ทำท่าเหมือนไม่อยากไปสุดท้ายก็ถูกพระเอกลากไปจนได้เมื่อทั้งคู่ไปถึงก็เที่ยวงานอย่างสนุกสนานฉากหวานซึ้งละลายใจปรากฏขึ้นให้เห็นเต็มไปหมดพวกเขาทั้งสองเดินเที่ยวในงานอย่างมีความสุขราวกับคู่รักออกเดทสุขสมหวังทางฝั่งจิงเหยียนในคืนนี้ก็มานั่งพับตั๊กแตนพร้อมกับแม่นางที่เขาเคยดูแลเข้าไปบอกลาแล้วเดินออกไปเช้าวันรุ่งขึ้นจิงเหยียนก็พาจิงซีออกเดินทางช่วยเหลือผู้คนส่วนพระเอกและนางเอกเมื่อช่วยเหลือผู้คนเสร็จแล้วพวกเขาก็พากันเดินทางกลับแดนอสูรพอไปถึงโยยาก็เข้ามาฟ้องใหญ่เลยว่าฝูหยงกลับมาก่อเรื่องที่นี่อีกแล้วคราวนี้ยังมีเทพธิดารั่วเทียนที่ลงมาจากสวรรค์ลงมาที่แดนอสูรแห่งนี้ด้วยซึ่งนางก็เป็นพี่สาวของฝูหยงจากนั้นนางเอกก็เข้าพบจอมอสูรลั่วเทียนก็นั่งอยู่ด้านในพอดีแล้วก็ถามพวกเขาว่ามหาเทพกลับมาพร้อมกับนางเช่นนี้คงจะไม่เหมาะสมสุดท้ายพระเอกก็ได้อธิบายขยายความพูดจริงบ้างเท็จบ้างจนลั่วเทียนไม่ถามอีกแล้วขอตัวออกไปส่วนนางเอกก็รายงานเรื่องทั้งหมดให้จอมอสูรทราบเรื่องที่มีคนใช้ชื่อแดนอสูรไปทำเรื่องเลวร้ายในครั้งนี้เรื่องที่มีคนชื่อฝูเซิงก่อความวุ่นวายในครั้งนี้เรื่องหุ่นเชิดที่เขาสร้างขึ้นมาจากนั้นจอมอสูรก็รับปากว่าจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองพร้อมกับให้ทุกคนออกไปก่อนนางเอกที่ออกมาก็พูดคุยกับพระเอกเล็กน้อยแล้วก็เดินกลับตำหนักไปกลับมาทางจอมอสูรพอนางรู้เรื่องนี้เข้าจึงสั่งให้ซื่อหลงและชิงเหยียนไปจัดการกับฝูเซิงให้สิ้นซากไม่ต้องพากลับมาแดนอสูรถ้าหากมีปัญหากับแดนเซียนเขาจะรับหน้าเองกลับมาทางนางเอกแม่ทัพเจ้าเหมิงซึ่งเฝ้าประจำการที่ชายแดนเฝ้าถ้ำซีเทียนแห่งนั้นซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเมืองหลวงแล้วพบกับนางเอกเข้าพอดีจึงรายงานสถานการณ์ที่ชายแดนให้นางเอกฟังซึ่งเหตุการณ์ที่นั่นดีขึ้นเป็นอย่างมากพร้อมกับบอกนางเอกว่าแม่ทัพโม่ฟางถูกเทพธิดาลั่วเทียนเรียกไปพบนางเอกพอรู้อย่างนั้นจึงแปลกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับรีบตามไปอย่างรวดเร็วพอไปถึงก็พบว่าโม่ฟางกำลังถูกดูหมิ่นอยู่นางเอกจึงเข้าไปขัดจังหวะพร้อมกับพูดจาราวกับดาลั่วเทียนแล้วก็จะลากแขนโม่ฟางออกไปลั่วเทียนที่ไม่ยอมก็ไปจับมือนางเอกไว้ นางเอกก็ไม่สนเดินหน้าต่อลั่วเทียนก็ยังไม่ปล่อยสุดท้ายก็ถูกนางเอกกดลงไปกับพื้นอีกมือหนึ่งก็จับมือโม่ฟางเอาไว้ทันใดนั้นพระเอกก็มาพอดีในใจเขาเหมือนกับจะหึงหวงจึงพุ่งเข้ามาทำให้ลั่วเทียนถอยหลังออกไปแล้วเขาก็เข้ามาบังไว้พร้อมกับบอกว่าทำไมถึงใช้ความรุนแรงรังแกผู้อื่นส่วนนางเอกก็เถียงไปต่างๆนานาสุดท้ายพวกเขาก็แยกย้ายส่วนพระเอกก็เตือนลั่วเทียนว่าคราวหลังก็อย่าไปยั่วโมโหนางอีกระวังจะถูกบีบคอตายพอพูดจบพระเอกก็เดินออกไปทางฝั่งนางเอกที่ลากโม่ฟางออกมาแล้วนางก็เดินเร็วเกินไปจนเผลอสะดุดเข้าสู่อ้อมแขนของโม่ฟางแต่สุดท้ายก็ต้องรีบปล่อยนางก็บ่นให้โม่ฟางฟังว่าคราวหลังก็ย้ายพวกเขารังแกอีกหากเจ้าถูกรังแกก็จัดการพวกเขาได้เลยพร้อมกับมอบตราของจือเซี่ยฝากให้โม่ฟางไปมอบให้ภรรยาของเขาจากนั้นเวลาก็ผ่านพ้นไปจนถึงกลางคืนซึ่งค่ำคืนนี้นางเอกก็มานั่งดื่มสุรากับโม่ฟางดื่มจนเมาไม้ไม่กลับจวนโยยาก็มาตามนางเอกให้กลับนางเอกไหนเลยจะฟังดื่มต่อไม่สนใครโม่ฟางก็บอกให้โยยาว่ากลับไปก่อนเดี๋ยวจะไปส่งนางเองจากนั้นเวลาก็ผ่านพ้นไปนางเอกก็เมาไม่ได้สติจนโม่ฟางต้องแบกไปส่งขณะเดินไปนางเอกก็เพ้อเจ้อออกมาว่าอยากดูดาวอยากดูดาวโม่ฟางที่เห็นอย่างนั้นจึงพานางเอกไปดูดาวที่หลังคาตำหนักของตนเองซึ่งนางเอกพอขึ้นไปได้สักพักนางก็รู้ตัวขึ้นมาอาการเริ่มส่างเมารู้ตัวขึ้นมาว่าอยู่กับโม่ฟางบนนี้ไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่แต่จะลงไปตอนนี้ก็จะดูแปลกๆเนื่องจากนางเพิ่งขึ้นมาทันใดนั้นโม่ฟางก็พูดความในใจกับนางเอกส่วนนางเอกก็ปฏิเสธเหมือนเดิมทันใดนั้นขณะที่ทั้งสองคุยกันเสียงฟูหยงก็ดังขึ้นมาขัดจังหวะพวกเขาทั้งสองคนนางเอกก็บอกว่าเจ้าอย่ามายุ่งกับแม่ทัพแดนอสูรฟูหยงก็บอกว่าดึกดื่นป่านนี้เจ้ามาอยู่กับผู้ชายเหมาะสมแล้วหรือไม่นางเอกก็ขู่จะทำร้ายเขาฟูหยงจึงรีบเรียกพระเอกทันใดนั้นพระเอกก็เดินออกมาแงนหน้ามองนางเอกที่อยู่บนหลังคานางเอกก็คิดว่าเขาคงได้ยินเรื่องที่โมฟางพูดความในใจแล้วจากนั้นนางเอกก็ลงไปด้านล่างส่วนพระเอกด้วยความโกรธไม่รู้ว่าหึงหรือว่าอะไรก็ถามนางเอกว่าทำไมไม่รับน้ำใจของแม่ทัพโม่นางเอกก็พูดยาวเหยียดพระเอกก็ได้แต่ฟังสุดท้ายก็บอกให้พระเอกรีบกลับแดนอสูรโดยเร็วได้แล้วพระเอกพอได้ฟังเขาก็ตัดสินใจเฉียบขาดบอกว่าพรุ่งนี้จะพาฝูหยงและลู่เทียนกลับแดนสวรรค์ไปกับตนเองพร้อมกับถือโอกาสบอกลานางเอกจากนั้นก็พาฝูหยงหายวับไปส่วนนางเอกก็ไม่ดูดาวกลับตำหนักของตนเองเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็ไปส่งเสด็จพระเอกมีเพียงนางเอกที่อยู่ในตำหนักไม่สนใจจากนั้นเสียงส่งเสด็จพระเอกก็ดังมาพร้อมกับแสงที่พุ่งขึ้นกลางฟ้าต่อมาเวลาก็ผ่านพ้นไปนางเอกก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมในใจก็ยังคิดถึงพระเอกอยู่บ่อยครั้งในหัวก็ปรากฏภาพของเขาซ้ำๆแต่ไหนเลยนางจะทำอะไรได้จึงได้แต่ใช้ชีวิตในแดนอสูรต่อไปเช้าวันต่อมานางเอกก็เข้าพบจอมอสูรเพื่อจะหาคนที่จะไปตรวจสอบทะเลอุดรซึ่งที่นั่นก็มีความผิดปกติเกิดขึ้นจอมอสูรก็ให้นางเอกเสนอคนขึ้นมานางเอกก็เสนอโม่ฟางให้ไปตรวจสอบโม่ฟางที่ได้ฟังถึงกับหน้าซีดขึ้นมา อึ้งที่นางเอกทำไมถึงส่งเขาไปกัน จากนั้นก็ไม่มีใครคัดค้าน ทุกคนออกจากห้องโถงไป เหลือเพียงนางเอกที่คุยกับจอมอสูร จากนั้นพวกเขาก็ไปเล่นหมากกัน แล้วจอมอสูรก็บอกว่าวันนี้เจ้าดูวุ่นวายสับสน ตั้งแต่ฝูหยงกลับไป นางเอกก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น จากนั้นจอมอสูรก็เข้าเรื่อง ขอให้นางเอกไปร่วมงานเลี้ยงบนแดนสวรรค์แทนจอมอสูร ส่วนนางเอกมีหรือจะปฏิเสธได้ จึงต้องรีบทำตามสถานเดียว หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับมัน และรอติดตามกันไปจนจบนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนแอดมินในเรื่องของค่านิยาย หรือกาแฟ ก็สามารถสนับสนุนทางช่องทางที่ขึ้นได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อน